ที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทองนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานลงพื้นที่มอบชุดเครื่องมือทำมาหากินผู้ผ่านการฝึกอบรม สองร้อย คนต่อยอดอาชีพสร้างรายได้ที่มั่นคงตามนโยบายหลักประกันทางสังคมเด่นเน้นทักษะทันสมัยคนไทยมีงานทำสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยเศรษฐกิจแรงงานไทยมั่นคง
ปีนี้จังหวัดอ่างทองเราได้มาทั้งหมดก็คือมีการอบรม สิบ รุ่นรุ่นละ ยี่สิบ คนนะครับ ก็ทั้งหมด สองร้อย คน โดยผู้ที่ได้รับการอบรมก็คือเป็นผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
กรมพัฒนาฝีมือแรงงานได้ upskill เพิ่มทักษะให้แรงงานนอกระบบผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในพื้นที่จังหวัดอ่างทอง ห้า หลักสูตรได้แก่หลักสูตรการเชื่อมประกอบผลิตภัณฑ์หลักสูตรการตัดเย็บเสื้อผ้าหลักสูตรการทำขนมฟิวชั่นหลักสูตรการแต่งผมวินเทจและหลักสูตรผู้ประกอบธุรกิจเครื่องดื่ม
เมื่อท่านได้รับการฝึกอบรมเรียบร้อย ก็ขอให้ท่านได้เอาเครื่องไม้เครื่องมือที่ได้รับไปจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยไปทำในสิ่งที่พวกท่านได้รับการฝึก และเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือนของพวกท่าน
นอกจากนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการยังได้เยี่ยมชมภารกิจหลักของห้าเสือกระทรวงแรงงานในจังหวัดอ่างทองให้ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของแรงงานไทยพร้อมทั้งขึ้นรถบัสร่วมกับอาสาสมัครบัณฑิตแรงงานจังหวัดอ่างทองซักซ้อมสาธิตการช่วยเหลือผู้ประสบภัยตามมาตรการความปลอดภัยรับส่งพนักงานส่งเสริมความปลอดภัยลดอุบัติเหตุจากการทำงานครับ ช่วงถามแรงตอบแรงปัญหาการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ สี่ร้อย บาทติดที่ผู้แทนจากธนาคารแห่งประเทศไทยที่เกษียณอายุราชการไปแล้วหนึ่งปีมีอำนาจในการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่กระทั่งทำให้กระทรวงแรงงานทำหนังสือทวงถามธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นครั้งที่สองครับ
เราก็จะถามกลับไปว่าให้ท่านยืนยันว่ายังเป็นสัดส่วนหรือไม่ ถ้าไม่เป็นสัดส่วนเราก็คงจะต้องหารือในครม.ว่าในเมื่อเป็นลักษณะอย่างนี้ความรับผิดชอบ จะอยู่ที่คุณเมธีหรือจะอยู่ที่องค์กรที่ส่งคุณเมธีมา
ถามกระทรวงแรงงานจะเป็นคู่กัดกับธนาคารแห่งประเทศไทยเหมือนกระทรวงการคลังหรือไม่
อย่าไปคิดว่า กระทรวงไหนมีปัญหากับหน่วยงานอะไรนะครับ ผมคิดว่าขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการคลังก็ดี ธนาคารแห่งประเทศไทยก็ดี พวกเราพยายามที่จะแก้ปัญหาให้กับประเทศไทยเพื่อเป็นการฟื้นเศรษฐกิจให้ฟื้นกลับมาให้เร็วที่สุด
ทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับเจ้านายปูนปูน